คันนี้ก็ได้รถบ้านมาอีกหนึ่งคัน เอามาเนี่ยยังไม่ได้ไปเข้าศูนย์นะนี่เพราะว่ามันยังไม่ถึงระยะเนาะ อีกน้อยหนึ่งอีกน้อยหนึ่งถ้าซื้อเดี๋ยวผมเข้าศูนย์ให้ต่อเลย แต่นี่แต่งมาให้จากโรงงานหมดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับสติ๊กเกอร์คาด Rocco มีจอมีกล้องถอยให้ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีวันนี้เอา กระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้สวยๆนะครับมาให้ได้รับชมรับฟังให้รับพิจารณากันสำหรับ FC ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์และก็ ที่สำคัญคือช่วงนี้เองนะผมพยายามที่จะหารถ ที่ นะครับ ไม่ใช่รถแบบรถนิติบุคคล หมายความว่าคือเป็นรถบ้านและซื้อสดไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นแหละผมก็เลยไปเฟ้นหามาคราวนี้ก็ได้รถบ้านมาอีกหนึ่งคัน นะสำหรับคนที่ต้องการหาซื้อรถเงินสดนะส่วนเงินผ่อนผมก็ขายปกติแต่เงินสดผมก็ขายปกติเหมือนกันเพราะบางคันคือผมไม่ได้อยากขายเงินสดเพราะ รถที่มารถคือบางทีมันมีมาจาก รถที่โดนบอกเลิกสัญญานะครับรถ test drive หรือรถเช่าพวกนี้มันจะเป็นรถนิติบุคคล ซึ่งมันจะขายเงินสดไม่ได้ถ้าขายสดมันก็จะเกี่ยวข้องกับ ภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% แต่คันนี้เป็นรถบ้านผมขาย 759,000 บาท ถ้าซื้อสดไม่มีภาษีมาเกี่ยวข้องนะอันนี้บอกข้อดีของคันนี้ก่อนคันนี้เป็นรถบ้าน นี่เป็นรถบ้านไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มในกรณีซื้อเงินสดมาดูกันหน่อยแน่นอนเห็นหน้าค่าตาก็เดาออกกันแล้วนะครับตัวนี้เป็น Toyota REVO 4 ประตู 2.4G เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน2ล้อ สวยๆสีเทาสวยๆก็แล้วก็คือรู้กันดีก็คือแต่งมาจากโรงงานแล้วไม่จะเป็นพวกซุ้มล้อพวกล้อแม็กล้อดำพวกนี้ sport bar พวกนี้คือแต่งมาจากโรงงานหมดไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime ก็คือ เนี่ยนะครับมีครบ ไฟตัดหมอก LED ตัวนี้เป็น full แล้วไม่ใช่หลอดไส้เหมือนตัวก่อน ตัวธรรมดาตัว E นะ ตัวนี้เพิ่มก็คือ ใส่โช้คค้ำมานะครับจริงน็อตมันไม่ได้ขยับนะคือใส่โช้คค้ำมา จริงๆมันจะเป็น manual แบบนี้นี่โดยธรรมชาติของมันนี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือมันจะไม่มีโช้คค้ำตัวนี้คือเขาซื้อ เพิ่มเพราะว่าฝามันชอบหนักบางคนบางทีผู้หญิงใช้งานซึ่งอันนี้ก็เป็นรถผู้หญิงอ่ะก็คือมัน ต้องสูงเตยไปได้นี่ <laughs> นี่ตัวนี้เป็น Rocco ปี 18 นะครับ 2 GDFTV 2393 cc ขับเคลื่อน 2 ล้อ ระบบเกียร์ 6 สปีด 150 แรงม้าตัวนี้ก็แน่นอนรถที่คัดมา โดยเฉพาะรถทุกคันเนี่ยคือสอเป็นคนคัดเองเป็นคนซื้อเข้ามาเองบางคันก็จะไม่รีวิวขายเองบางคันก็เป็นทีมงานรีวิวถ้าไม่ติดงานซื้อวันนี้ก็เลยมา confirm ให้ฟังว่า Rocco คันนี้นะน่าจะตอบโจทย์ในยุคของน้ำมันแพงด้วยนะเครื่องยนต์ดีเซล ก็ soft ๆลงมาหน่อยเพราะว่าคันก่อนหน้านี้ผมรีวิวตัวหน้าหล่อไปเป็นเครื่อง 2008 นะครับตัวนั้นเขาจะเน้นแรงเน้นลุยแต่ตัวนี้คือเน้น ใช้งานแบบประหยัดประหยัดหน่อยคือถ้า 2008 เองเนี่ยเท่าที่ผมใช้อยู่มันจะประมาณ ใช้งานจริงๆนะจริงๆก็อยู่ประมาณสัก 10 11 ไม่เกินตัวนี้ก็ประมาณ 12 ถึง 14 ก็ตอบโจทย์แน่นอน ตอบโจทย์แน่นอน ก็ตัวนี้เป็นรถเดิมๆโรงงานไม่ได้ ยังไม่ได้แบบ ไป ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วตัวขับ2เองเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ตกแต่งอะไรหรอกยกเว้นตัวขับ4ที่เขาจะเอาไปยกเอาไปทำอะไรประมาณนั้นนะที่ผมเคย present ให้ฟังก่อนหน้านี้ ก็เป็นแม็กซ์ ตรงรุ่นนะครับแม็กตรงรุ่นตัวนี้แม็กตรงรุ่น นี่ 2565 R17 แม็ก Rocco ดำตรงรุ่นเลย ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็คันนี้ข้อดีคือ ถือว่าใช้งานน้อยปี 18 นะวิ่งอยู่ 69,000 กิโล แล้วก็เอารถเข้าศูนย์ตลอดนี่ผมยังไม่เอามาเนี่ยยังไม่ได้ไปเข้าศูนย์นะเนี่ยเพราะว่ามันยังไม่ถึงระยะเนาะ อีกน้อยหนึ่งถ้าซื้อเดี๋ยวผมเข้าศูนย์ให้ต่อเลยจะได้มีประวัติในศูนย์ด้วยรถ 69,000 กิโลรถมีประวัติเช็คศูนย์โตโยต้าตลอดเลย สตาร์ทเครื่องยนต์นิ่มๆ หน้าปัดของ Rocco เองก็จะเป็นเฉพาะรุ่นเขานะครับเป็น กึ่งดิจิตอลกึ่งอนาล็อกนะไม่ได้เป็น ดิจิตอล 100% อยู่แล้วแหละรวมถึง Toyota Fortuner ตัวปัจจุบันก็ยังเป็นตัวนี้แหละ นะครับรวมถึงความคลาสสิกของเบรกมือเขาด้วย นะครับอย่าเพิ่งไปคาดหวังเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะตราบใดที่ Legender ยังไม่มีรุ่นนี้ก็หมดสิทธิ์นะ เป็น ขับ2นะเป็นขับ2ระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติ6 speed นะครับ โหมด speed มี Eco Mode Power Mode ให้เหมือนเดิมถามว่าตัวนี้ถ้าวิ่งแบบโหมดธรรมดาโอเคมันอาจจะไม่ตอบโจทย์แต่ถ้าวิ่ง Power Mode ผมว่าช่วยได้เยอะอยู่นะครับช่วยได้เยอะอยู่พวกจอพวกกล้องถอยพวกแอร์ดิจิตอลมีมาให้ multifunction มีมาให้การเชื่อมต่อบลูทูธมีให้เหมือนเดิม นะก็ การตกแต่งภายในของเจ้า Rocco ก็คือ จะไม่เหมือนสไตล์ของ TRD TRD มันจะเป็นเน้นดำแดงแต่ถ้าเป็นตัวของ Rocco เองเนี่ยมันจะเป็นแบบ ตัดกับคล้ายๆว่าตัดเป็นเงานะครับเป็นดำเงาดำด้านสลับกับดำเงา จะไม่เน้น redline เหมือนกับตัวTRD เพราะว่าถ้าคุ้นกันก่อนที่มี Rocco มันก็จะมี Fortuner TRD นะครับ Vigo TRD ประมาณนั้นนะครับหรือว่า Revo ตัว TRD เนี่ยตัวที่เป็นหน้าปลาดุกนะ แต่ตัวนี้ก็จะเป็น Rocco เป็นชุดแต่งอีกตัวหนึ่งที่ทาง Toyota ก็เอาตัวท็อปนั่นแหละมาแต่งเพิ่ม นะครับเอาตัวท็อปตัว G นั่นแหละมาแต่งเพิ่มเป็นชุดแต่งของเฉพาะรุ่นไป เฉพาะรุ่นไป มีแอร์ตอนหลังให้นะสำหรับตัวนี้ ในเกรด G เนี่ยในเกรด G ก็จะมีแอร์ตอนหลังให้ นะครับเกรด G เป็นเบาะหนังสีดำ ใครที่สนใจอยากจะได้ Rocco สวยๆยังชอบหน้านี้อยู่ยังไม่ชอบหน้า เขาเรียกว่าหน้าสี่เหลี่ยมคางหมูหน้าลอยตัวหนึ่งนะหน้าหมูเขาเรียกหน้าหมู นะครับหน้าหมูป่านะครับตัวนั้นก็ถือว่าเป็นตัวใหม่แต่ตัวนี้คือไม่มีผลิตแล้วใครที่ต้องการเล่นหาอยากจะได้มือสองสภาพสวยๆเนี่ยไม่ 6-7 หมื่นโล นะเป็นรถบ้านรู้ประวัติดีนะครับญาติพี่น้องซื้อขายต่อมือกันมาผมก็ไปซื้อเข้ามาอีกทีนึงก็ พร้อมซื้อพร้อมขายพร้อมส่งเลยนะสภาพอย่างนี้ก็ไม่ต้องการันตีอะไรเยอะนะครับดูจากภายนอกก็รู้แล้ว <laughs> หรือว่าใครที่ติดตามมงคลคาร์เซ็นเตอร์อยู่ว่าผมก็คัดรถไม่ค่อยพลาดอยู่แล้วนะครับไม่พลาดเลยดีกว่าไม่ใช่ไม่ค่อยพลาด 759,000 บาทสำหรับปี 18 สวยๆ คันนี้นะครับอันนี้แต่งมาให้จากโรงงานหมดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับสติกเกอร์คาด Rocco มีจอมีกล้องถอยให้ จอมีกล้องถอยให้เรียบร้อย ก็ฟังก์ชันของขับเคลื่อน2ล้อก็จะไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับมีประมาณนี้ผมก็เลยจะมาเล่าคร่าวๆสั้นๆแล้วก็จะมีเปรียบเทียบตัว Smart Cab ให้ดูด้วยอีกคันหนึ่งนะครับอาจจะมาแพ็คคู่กันเพราะว่าได้มาแพ็คคู่เป็นรถบ้านทั้ง2คันเลย นะครับเป็นรถที่คือผมก็รู้จักเป็นงานส่วนตัวด้วยกับเจ้าของเขา <laughs> ซื้อขายกันบ่อยนะครับดังแล้วใครอยากจะได้ Rocco ว่าจะเป็น4ประตูนะครับออโต้หรือ Smart Cab ออโต้ผมมีให้เลือกทั้ง2รุ่นนะวันนี้เอาเป็นว่าผมมา confirm Toyota Revo Double Cab 2.4G Rocco เกียร์ออโต้ปี 2018 หรือ 2561 ให้ก่อนนะ 69,000 กิโล 759,000 บาท ซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดนะซื้อผ่อนก็รอทำสัญญาที่บ้านรอรับรถที่บ้านได้เลยซื้อสดก็รอรับรถรับเล่มที่บ้านได้เลยไม่ต้องเดินทางมาดูรถเพราะว่าผมการันตีสภาพให้อยู่แล้วนะคันนี้นะครับฝากติดตามฝากไลค์ subscribe และกดแชร์ช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์แล้วก็จะมีทีมงานส.ศักดาทีมงานขายมารีวิวในทุกช่องทางว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok ก็แล้วแต่ก็ฝากติดตามทุกช่องทางวันนี้ Rocco หน้าหล่อสวยๆกับส.ศักดาต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ใช่ไหมฮะ